ว่าทางประเทศไทยเนี่ยมีเหล่าเทรนเนอร์เยอะแยะมากมายที่ให้ความสนใจในการแข่งขัน และก็มีการเรียกร้องกันมาว่าอยากจะให้มีการจัดนะคะ การแข่งขันในแบบประเภทที่มีการแบ่งอายุ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะทางด้านของ The Pokemon Company ค่ะ ก็เลยเห็นถึงความเรียกร้องของเหล่าเทรนเนอร์ชาวไทยตรงนี้นะคะ จึงตัดสินใจค่ะที่จะมีการแข่งขันในการแบ่งประเภทการแข่งขันตามคำเรียกร้องของเหล่าเทรนเนอร์ชาวไทยของเราเลยนะคะ โดยเราจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกันค่ะนะคะ ประเภทแรกนะคะจะเป็นทางด้านของ Junior League ค่ะ Junior League ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับผู้เข้าแข่งขันนะคะ ที่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีหรือเทียบเท่านะคะ ก็คือผู้ที่เกิดนะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็นับจากนี้ก็ไปถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อันนี้คือ Junior League นะคะ ประเภทแรก ประเภทถัดไปนะคะจะเป็น Senior League นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีถึง สิบเจ็ด ปีค่ะ และก็รุ่นสุดท้ายนะคะกับ Master League นะคะ ก็คือ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ ดีไหมคะ มีการแบ่งลีกแบบนี้ ถ้าดี สามลีกแล้วใช่ไหมคะ เราได้มีการนี่ข่าวพิเศษอันนี้ก็คือพีคขึ้นไปอีกก็คือ เราได้มีการเพิ่มจำนวนของผู้ที่จะมีโอกาส ที่จะเข้าไปแข่งใน World Championship ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เพิ่มจำนวนขึ้นนะคะ ฟังดีๆ โอ้โหด้านนี้บอกเฮ้ยเพิ่มจำนวนขึ้น โดยค่ะ โดยนะคะ เราจะมีการเพิ่มสิทธิ์นะคะในการเข้าร่วมแข่งนะคะสำหรับ World Championship สองพันยี่สิบสาม ที่จะเกิดขึ้นที่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ โดย Junior นะคะ Junior จะมีโอกาสได้เข้าแข่งขันเนี่ยสามคนค่ะ แล้วก็ Senior สามคน Master ห้า คนค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีโอกาสที่จะมีสิทธิ์ในการเข้าไปแข่งใน World Championship มากขึ้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ดีไหมคะ เพิ่มโอกาสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเออตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวพิเศษนะคะ แล้วก็ประเภทของ Master สี่คนที่ได้รับนะคะ บัตรเชิญในการเข้าการแข่งขันเนี่ย ก็คือจะมีโอกาสได้เข้าแข่งขันโปเกมอน World Championship ใน Day วัน แต่สำหรับคนที่เป็นแชมเปี้ยนนะคะ หรือว่าผู้ชนะเลิศนั่นเองนะคะ ก็จะได้เข้าไปแข่งใน Day ทู เลย ก็คือไม่ต้องเข้าแข่งขันใน Day วัน สามารถที่จะข้ามไปแข่งใน Day ทู ได้เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งคนที่ได้เป็นแชมป์นะคะ แชมป์อันดับหนึ่งหรือว่าชนะเลิศนะคะ ก็จะได้ตั๋วเครื่องบินแล้วก็ที่พักนะคะ ที่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นด้วยนั่นเองค่ะรวมไปถึงอีกทั้งสองประเภทที่ได้เป็นแชมเปี้ยนก็เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เฮ้ยทำไมข่าวพิเศษมันมีเยอะขนาดนี้ ยังมีข่าวพิเศษที่ทางด้านของโปเกมอนไทยแลนด์จะประกาศให้ทุกคนทราบ ซึ่งข่าวพิเศษนี้พิเศษมาก ๆ จริงๆ จะพิเศษขนาดไหน เดี๋ยวไปชม วี ที อาร์ พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
หืม ไม่ไม่ต้องแล้วต้องหมุนแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อแจนจังนะคะ ปีนี้เราจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันโปเกมอนแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ เราจะเรียนรู้ตั้งใจฝึกฝนโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมให้เก่งขึ้น พร้อมที่จะไป battle กับทุกคนแน่นอน เอาไว้มาสนุกกันนะคะ